ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำ เมนูของอ่า ภาคเหนือนะ เป็นน้ำพริกอ่องนะ วันนี้เป็นน้ำพริกอ่องหมูนะ ก็จะมีหมูสับนะ แล้วก็มีกะปินะ แล้วก็มีพริกแห้งนะ พริกแห้งนี่ใช้สองแบบเลยนะ เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กนะ พริกเม็ดใหญ่นี่เขาจะทำให้สีสวยนะ สีแดงเนาะ แล้วก็เม็ดเล็กนี่มันจะมีความเผ็ดเนาะ แล้วก็ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะ มีมะเขือเทศนะ มะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะ ก็ บางที่เนี่ย จะทำไม่เหมือนกันนะ น้ำพริกอ่องจะทำไม่เหมือนกัน บางที่เขาก็จะใส่เป็นถั่วเน่าแผ่นเนาะ แล้วก็หรือบางที่ก็ เขาจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะขามเปียกนะ แต่เราจะไม่ใส่นะ จะใช้แค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันนะ ก็ใส่พริกลงไปเลยนะ ใส่พร้อมกันไปเลยฮะ ก็จะใส่กะปิเลยนะ ก็จะใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปเลยนะ ใส่น้ำมันเลยนะ ก็เหมือนเดิมนะ ไม่เน้นน้ำมันเยอะนะ ใส่น้ำมันนิดเดียว อ่า พริกที่เรา น้ำพริกที่เราโขลกไว้ลงไปเลยนะ เราคั่วพริกหอมแล้วนะ แล้วก็ ใส่หมูสับลงไปเลยนะ ก็หมูสับสุกได้ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปเลยนะ ใส่ไปได้สักแป๊บหนึ่งนะเราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะ ก็ผัดต่อให้มะเขือเทศสุกเลยนะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำปลาก็ได้นะ ก็ตอนนี้มะเขือเทศของเราก็ สุกแล้วนะ เนี่ยสุดท้ายเลยใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปเลยนะ ก็แค่นี้เลยนะวันนี้ กับเมนู ทางเหนือนะน้ำพริกอ่องหมูนะ น้ำพริกอ่อง ก็แต่ละที่ก็จะทำไม่เหมือนกันนะ ก็ลองเอาไปทำกันดู สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมากับเมนูอะไรอีกนะก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย